ก็สวัสดีครับมาเจอกับ Bard TV นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft ภาค 0.14.3 ฮะ ผมก็มาสอนสร้างระเบิด อันนี้ยิ่งไกลกว่าอันเก่านะฮะ ไกลมากเลยนะฮะ ถ้าใส่9อันมันจะไกล ผมก็สร้างเอาไว้ให้ดูแล้ว ก็ ผมจะลองทำ ผมก็จะยิงให้ดูก่อน แล้วก็จะใส่ระเบิดข้างบน1อันนะฮะ แล้วก็ใส่1 2 3 4 5 6 7นะฮะ แล้วก็จะให้ไปอย่างเงี้ย ให้เหลือน้ำบล็อกหนึ่งฮะ หรือให้2อันก็ได้ฮะ 3อัน 4อัน 5อัน 6อันก็ได้ฮะ แต่ห้ามเกิน8นะฮะ ก็ผมจะทำให้มันแรงนะฮะ ผมก็จะทำให้ดู ดูนะฮะ ดูยิงแรง อ้าว มองระเบิดไม่ทันนะฮะ เร็วเกิน เอาใหม่นะฮะ เอาใหม่ เร็วเกิน เร็วเกิน ผมตอนนี้ผมบินแล้ว เดี๋ยวมองไม่ทันกันนะฮะ ก็กดตรงนี้ แทนหมด แล้วกดตรงนี้ ดูนะฮะ ดู มองไม่ทันเลย ไปดาวอังคารแล้วมั้งนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ผมจะมาสอนสร้างก่อนนะฮะ ก็จะมาสร้างกันเลย ก็เอาบล็อกอันนี้มา บล็อกอะไรก็ได้ ก็วางไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็10อันนะฮะ 10บล็อก 10บล็อก แล้วก็วางตรงนี้1แล้วก็นี่ใหม่ แล้วก็1แล้วใช่ไหม 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะฮะ แล้วก็จะลองมาลองวางน้ำกันนะฮะ โป๊ะ นี่ฮะ แล้วก็เราก็จะมาเอาอันนี้ฮะ อะไรก็ได้นะ สิ่งที่คุณชอบ คิดว่าสวยงาม แต่ผมใช้นี้ มันเล่นง่ายกันดี แล้วก็จะวางบล็อกนี้1อัน ก็วางนี่1ให้สุดเลยฮะ พอสุดแล้วก็วางขึ้นมาข้างบน และนี่ก็เหมือนกันฮะ วางให้สุดเลยฮะ ไม่สุดก็ได้ฮะ เหลือบล็อกนึงก็ได้ แล้วก็เสร็จ แล้วก็เอาตุ่มกดมานะฮะ อันนี้ง่ายฮะ ตุ่มกดอะไรก็ได้ฮะ ก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็ลองเล่นก่อนนะฮะ ก็จะอันนี้โป๊ะ 1 2 แค่นี้ก็ได้ฮะ ไม่ยากฮะ ต้องยิงอันนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยมายิงอันนี้ ก็มาลองกัน โอ้ แล้วก็ยิงนี้ ดูนะฮะ ตุ่ม มันจะมีรอยฮะ รอยระเบิด มีไหมเนี่ย มีฮะ เพิ่งจะปรากฏ นี่ฮะ แล้วผมจะลองยิงเก้าอันเลย ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอันนะฮะ แหม จะเก้าเลยเรา ก็จะวาง เอ้ย ก็จะกดอันนี้ก่อน เพราะว่าผมจะบิน เดี๋ยวทุกคนมองไม่เห็นนะฮะ ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ยิง ตูม หาย มองไม่ทันนะฮะ ต้องเล่นตอนกลางคืนนะฮะ แต่ผมไม่อยากโกงนะฮะ ก็ คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะฮะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาหรือพูดไม่ถูกใจก็บอกได้นะฮะ ภาคนี้เป็นภาค 14.3 นะฮะ ก็รายการนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สวัสดีฮะ